ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ ว่าทำไมชีวิตยิ่งโตขึ้น ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจมากขึ้น เริ่มไม่มี passion เริ่มหมดไฟกับอะไรหลายๆอย่างรอบตัว เริ่มที่จะไม่ยินดีกับผู้คน แต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรทำให้ผมคิดว่าการที่เป็นแบบเนี้ยมันเหมือนกับเริ่มทำร้ายตัวเอง มันรู้สึกว่าตัวเองอะยังทำอะไรได้อีกหลายอย่าง ยังมีสิ่งที่ตัวเองต้องทำ ยังมีสิ่งที่ตัวเองรัก ยังมีสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ แต่ทำไมมันไม่ผลักให้ตัวเองอะลุกขึ้นไปทำมัน ตัวเองเคยเป็นคนที่เคยชอบท่องเที่ยว ชอบถ่ายรูป ชอบออกไปนู่นไปนี่ กิจกรรมยามว่างก็แบบมีเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมไม่รู้ว่าตัวเองถึงต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ คิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะทำอะไร เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆ วันนี้ก็เลยลองผลักตัวเอง ถีบตัวเองออกมา การถ่ายรูปมันทำให้ผมโฟกัสกับตัวเองได้ โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าได้ และมีสมาธิกับตัวเอง ถึงแม้จะถ่ายรูปออกมาไม่ได้สวยในสายตาคนอื่น แต่ผมมองว่ากิจกรรมนี้มันบำบัดให้จิตใจของผมอะสงบนิ่งกว่าการที่อยู่เฉยๆ แต่ก็อาจจะฟังแล้วมันดูย้อนแย้งกันไปหน่อยนะ ชอบถ่ายรูป ชอบออกไปข้างนอก แต่ว่าพักหลังมาไม่ไปไหนเลย แต่มันก็อาจจะดูขัดๆกับสิ่งที่ผมพูดนะ ใช่ไหม ชอบไปเที่ยว ชอบถ่ายรูป แต่ทำไมผมถึงพูดว่าชีวิตยิ่งโตยิ่งขี้เกียจ ขนาดว่างานอดิเรกที่ผมชอบทำเนี่ยคือการถ่ายรูปเนี่ย ผมยังไม่สามารถเอาตัวเองออกไปเดินถ่ายรูป ออกไปทำในกิจกรรมที่ผมรักที่สุด แน่นอนผมไม่ได้ถ่ายรูปเก่ง แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองเรียนรู้ไปเรื่อยๆกับการถ่ายรูป มันเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผมมีสมาธิที่ดีที่สุดแหละ อ๋อ ลืมไปเลย สถานที่ที่ผมมาถ่ายรูปวันนี้ก็อยู่ที่ชุมชนบ้านแหลมฉบัง ตรงนี้ผมก็มาบ่อยนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเวลาผมคิดที่จะหาที่ไปถ่ายรูปที่ไหนสักที่หนึ่งอะ ผมคิดไม่ออกเลย ก็จะมีแค่ที่เนี่ย ผุดเข้ามาในหัวเป็นที่แรก เหมือนแบบว่า ทั้งๆที่ตัวเองก็มาบ่อย มาก็มีแต่มุมมองเดิมๆอะไรเดิมๆแต่ไม่รู้สิ ก็อาจจะเพราะว่า ผมเป็นคนที่ ย้ำคิดย้ำทำคิดอะไรไม่ออกก็ทำแต่สิ่งเดิมๆอยู่กับสิ่งเดิมๆ สถานที่เดิมๆก็เหมือนกับความขี้เกียจของผมตอนนี้แหละ มันก็อาจจะส่งผลเป็นแนวนั้นเลยมั้ง เอาจริงๆที่ตรงนี้ก็มีที่ถ่ายรูปหรือที่ให้มาเดินชม ก็เยอะนะสำหรับคนที่ชอบอะไรบรรยากาศแบบเรียบๆง่ายๆชิวๆ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก มันก็แล้วแต่คนแหละ คนทุกคนชอบแบบไหน ผมมองว่าที่นี่ ผมมาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่า ผมคิดไม่ออกจริงๆว่าผมจะไปไหน สำหรับสถานที่นี้ก็เคยเป็น ไวรัลครั้งหนึ่งใน TikTok น่าจะเมื่อปีที่แล้วมั้ง ตอนนั้นก็ถือว่า popular อยู่ ระดับหนึ่ง สำหรับผมที่นี่ก็ถือว่า เป็น ที่ผ่อนคลาย อีกที่หนึ่ง ที่เวลาผม ไม่มีไอเดียว่าจะไปไหน รวมๆแล้ว ก็ไม่ได้แย่ แต่สิ่งที่แย่ อาจจะอยู่ที่ตัวเรา ไปละ